ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านครับมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านเบอร์เกอร์นะกับร้านนี้เลยครับ ยี่สิบห้า Degrees Bangkok นั่นเองนะฮะตั้งอยู่ที่ชั้น G ครับในโรงแรมพูลแมนกรุงเทพ G ถนนสีลมนี้นี่เองนะครับผมร้านเบอร์เกอร์สไตล์อเมริกันครับที่เปิดกันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับแชมป์ สาม สมัยของรายการ Great America Burger ที่มีต้นกำเนิดจากลอสแองเจลิสครับมีทั้งเบอร์เกอร์ครับมิลค์เชคสลัดและเมนูทานเล่นอีกมากมายนะครับอาหารเช้าก็ยังมีตลอดทั้งวันอีกด้วยนะและที่นี่ครับเป็นบาร์อเมริกันครับครบจบที่นี่เลยและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือในวันนี้ฮะต้องยกให้นี่เลยครับ number one burger นั่นเองฮะประกอบไปด้วย patty เนื้อวัวนั่นเองฮะกอร์กอนโซล่าชีสนะครับผัก rocket ครับเบคอนและซอส Thousand Island นั่นเองนะครับผม อืมตัวซอส Thousand Island ที่เวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้รสชาติตัวซอสตัวนี้เด่นขึ้นมาก่อนเลยตัวเนื้อเนี่ยก็กลิ่นดีมากแล้วก็ทุกอย่างลงตัวได้ดีต่อที่เบอร์เกอร์ต่อไปเลยครับนี่เลยฮะเป็น number two burger นั่นเองนะฮะประกอบไปด้วยครับมี patty วัวเหมือนเดิมนะฮะมะเขือเทศย่างมาแล้วก็จะมีแฮมกรอบๆมาอีกด้วยนะครับและซอสของเขาเนี่ยก็เป็นซอสเพสโต้นั่นเองครับผม อืม มะเขือเทศ ย่างด้านในเนี่ยมันจะมีความจุยซี่และมีกลิ่นหอมมาเจอกับซอสเพสโต้หูแม่งโคตรอร่อยปิดท้ายด้วย number three burger นั่นเองนะครับเมนูนี้เนี่ยเขาจะมีชีสเมสโซเซโคแจ็คนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอะโวคาโดครับพริกเขียวครับแล้วก็ยังมีพริกชิปโปเล่ด้วยนะครับเป็นรสชาติเม็กซิกันแท้ๆถึงใจสุดๆไปเลย คือเมนูนี้เนี่ยจะมีความผสมผสานของความมันที่ลงตัวเป็นแบบสไตล์เม็กซิกันนั่นเองนะฮะถ้าคุณอยากลิ้มรสความเป็นเม็กซิกันคุณก็ต้องเลือก Number three Burger นั่นเองนะฮะยังไม่หมดเท่านี้นะที่ร้านของเขายังมีเมนูทานเล่นอีกด้วยนะครับขอแนะนำเป็นนี่ครับ corn rib นะครับผมแล้วก็นี่ฮะ curly fries ฝากไว้เลยนะครับกับร้าน ยี่สิบห้า Degrees Bangkok ครับตั้งอยู่ที่ชั้น G นะครับโรงแรมพูแมนกรุงเทพ G ถนนสีลม แล้ววันนี้ครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องขอปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะชาเขียวกรีนทีนั่นเองตราชาตรามือนะจ๊ะ ชาเขียวกรีนทีนั่นเองนะมีทั้งแบบกระป๋องครับชนิดถุงซองเยื่อครับห้าสิบซองครับแบบชนิดถุงสองร้อยกรัมนะฮะและชนิดกระป๋องกลมครับสองร้อยยี่สิบกรัมครับเหมาะสำหรับชงเครื่องดื่มชาเขียวกรีนทีแบบใสนั่นเองหรือชงเมนูชากับผลไม้ต่างๆเนี่ยก็ให้รสชาติที่เข้มข้นเข้ากับน้ำผลไม้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับสามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาขาทั่วประเทศไทยครับ Shopee Lazada search ว่าชาตรามือครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดแอดชาตรามือครับอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบทั้งสูตร original และสูตรขิงผง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House underscore official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอด at Herbal House ครับ TikTok search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้ว กับชาตรามือที่ไหนก็ต่อเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ